ต่อไปนะครับเป็นทีมที่ 33 นะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม TK24-33 ค่ะ มาจากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการค่ะ ชื่อโปรเจกต์ของเรานะคะ ชื่อว่า Solar Cell Terminal เอ้ย Monitoring ค่ะ ซึ่งโจทย์นี้เราได้มาจากบริษัท Solar Safe จำกัดค่ะ ต่อไปขออนุญาตแนะนำสมาชิกในกลุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภักษร เตชะ ระดับชั้นปวส 1 แผนกช่างไฟฟ้ากำลังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิตยา กรรณสูตร ระดับชั้น ปวส 1 แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ สุขปานค่ะ ระดับชั้น ปวส 1 แผนกช่างไฟฟ้ากำลังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรนุช แสงสุวรรณ ชั้น ปวส 1 แผนกช่างไฟฟ้ากำลังค่ะ
ค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงการเรานะคะ คือว่าเซ็นเซอร์ที่ติดมากับตัวโซลาร์เซลล์อะค่ะ มันส่งสัญญาณผิดปกติเข้ามา แต่ว่าเราไม่สามารถทราบได้ว่าตัวผิดปกติตัวนั้นนะคะมันผิดปกติจากตรงไหน เราจึงได้ส่งพนักงานเข้าไปตรวจสอบ แต่ว่าการส่งพนักงานเข้าไปตรวจสอบอะค่ะ มันกินระยะเวลาค่อนข้างที่จะนาน แล้วก็มันจะกินทรัพยากรบุคคลนะคะ เราจึงได้หยิบโจทย์นี้ขึ้นมา แล้วก็จัดทำอุปกรณ์ตรวจสอบ แล้วก็ส่งสัญญาณแจ้งเตือนค่ะ ซึ่งมันจะช่วยลดระยะในการตรวจสอบ แล้วก็จะช่วยลดกระบวนการในการลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ แนวทางในการพัฒนาผลงานของเรานะคะ เราจะออกแบบตัวเซ็นเซอร์ค่ะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ของเราจะเป็นเซ็นเซอร์แรงดันค่ะ วัดกระแส temp อุณหภูมิ แล้วก็ตัววัดแสงค่ะ โดยจะเป็นการสื่อสารระหว่างตัวเซ็นเซอร์ที่เรียกว่า slave ค่ะ เพื่อส่งสัญญาณเข้าตัว master เพื่อให้ master เนี่ยนำไปแสดงผลที่ dashboard ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ การเลือกใช้เครื่องมือในการพัฒนาค่ะ นี่คือเครื่องมือเบื้องต้นที่เราใช้ในการพัฒนานะคะ อันดับแรกค่ะ คือ Raspberry Pi ค่ะ เราใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะคะ แล้วก็ Node-RED ค่ะ เรานำมาติดตั้งลงบน Raspberry Pi ค่ะ แล้วก็จะเป็นเซนเซอร์ค่ะ ส่งข้อมูลพารามิเตอร์ให้กับ Raspberry Pi ค่ะ เพื่อประมวลผลข้อมูลโดย Node-RED นะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลนี้ไปเก็บไว้ที่ InfluxDB ค่ะ แล้วก็จะเป็น Grafana นะคะ Grafana จะรับข้อมูลจาก InfluxDB ค่ะ เพื่อไปแสดงผลบน Cloud Server ค่ะ ค่ะรายละเอียดเรื่องผลงานนะคะ รูปด้านซ้ายมือจะเป็นฮาร์ดแวร์ค่ะ ส่วนด้านขวามือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ ฮาร์ดแวร์ของเรานะคะจะมี เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์วัดแรงดัน เซ็นเซอร์วัดกระแส แล้วก็ที่เราเพิ่มเข้ามานะคะ คือเซ็นเซอร์วัดความเข้มของแสงค่ะ การทำงานนะคะจะเริ่มที่ Node-RED ค่ะ ส่งข้อมูลคำถามไปที่ LoRa LoRa ก็จะส่งข้อมูลที่ได้จากเซ็นเซอร์นะคะ มาให้ Node-RED เพื่อประมวลผลแล้วก็ส่งค่าไปที่ InfluxDB ค่ะ Grafana นะคะ จะรับข้อมูลจากตรงนั้นมาแสดงที่ dashboard นะคะ แสดงเป็นกราฟแล้วก็จะเป็นตัวเลขค่ะ
ค่ะต่อมาจะเป็นปัญหาและอุปสรรคของเรานะคะ ปัญหาคือการวางแผน ไม่ทราบปัญหาที่แท้จริงค่ะทำให้ในการกำหนดวัตถุประสงค์ไม่ชัดเจนค่ะ ค่ะ แล้วก็ระยะเวลาการทำงาน การทำชิ้นงานค่อนข้างจะจำกัดค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ การเขียนโครงการจะต้องมีวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน ให้ง่ายต่อการลงมือทำค่ะ ค่ะ แล้วก็เร่งดำเนินโครงการให้ทันระยะเวลาและคงประสิทธิภาพการทำงานค่ะ
ต่อไปนะคะ คือสรุปหัวข้อสุดท้ายของโครงการค่ะ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาการติดตั้งโรงไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์ทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วค่ะ และอุปกรณ์ของเรานะคะ จะช่วยในการจัดการพลังงาน และดูแลแผงโซลาร์เซลล์ จะช่วยให้สถานประกอบการที่ปกติไม่สามารถติดตามการทำงานของแผงโซลาร์เซลล์ สามารถตรวจสอบและวัดอุณหภูมิแรงดันได้ค่ะทำให้ระบุความผิดปกติและการชำรุด โดยมีระบบเซ็นเซอร์แรงดันและจอแสดงผล ออกมาเป็นกราฟและตัวเลข เพื่อเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายในระหว่างเดือนค่ะ
ชิชิ เอาผมก่อนเนาะก็อ่ะพี่ขอทำความเข้าใจก่อนเนาะก็คือของเราเป็นบริษัทที่ขายกับโซลาร์เซลล์อยู่แล้วถูกปะทำ
โอเคเชิญครับ
solar rooftop solar farm อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ
ในทีเนี้ยเรากำลังจะทำระบบมอนิเตอร์ตัวโซลาร์เซลล์ในแผงนั้นในอาจจะทั้งชุดนั้นหรือว่าเฉพาะจุดนั้นก็ได้ เพื่อให้แบบเวลาถ้าตัวเนี้ยมันมีปัญหาปกติเขาต้องส่งคนหน้างานไป maintain หรือต้องไปเช็คก่อนว่ามันเป็นปัญหาจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่นี่คือสามารถ
ใช่ค่ะ
notify มาที่บริษัทได้เลยว่าเอ้ยอันนี้มันปัญหาจริงเพื่อจะได้ไปแล้วแก้ปัญหาได้เลย ถูกใช่ไหม
ทั้งบริษัทของตัวโซลาร์เซลล์แล้วก็โรงงานที่เป็นคู่ค้ากันค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะทั้งคู่อ่ะ พี่เข้าใจถูกเนาะว่า solution คืออยากทำแบบนี้ ทีนี้ไปที่ตัวarchitecture เลยครับ คำถามแรกคือเมื่อกี้ไปอีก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 
อืมอืมอืมโครงสร้างระบบ อีกอันหนึ่ง
เออนี่นี่นี่คำถามแรกคือทำไมเลือกใช้ LoRa ครับ
เพราะว่า LoRa สามารถส่งสัญญาณได้ไกลกว่าค่ะ
ครับ หน้างานมันไกลกับจุดที่เขาติดตั้งเหรอหรือว่า
ค่ะคือว่าบางครั้งมันเป็นโรงงานขนาดใหญ่แบบนี้คือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าโรงงานนั้นอะมีขนาดเท่าไหร่อะค่ะ
อือหือ
ก็เลยใช้
ประมาณว่าที่เลือกใช้ LoRa ประมาณว่าจุดที่โซลาร์เซลล์มันติดตั้งอาจจะอยู่ข้างบนนี้แต่จุดรับสัญญาณอะไรเงี้ยมันอยู่ข้างล่างว่างั้นมันไกลกันก็เลยใช้ LoRa
ใช่ค่ะ มัน ใช่ค่ะมันอยู่ใต้หลังคาใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ เขียน LoRa เป็นใช่ไหมครับ
ค่ะ มีอาจารย์ที่ปรึกษา
อ๋อมีอาจารย์ที่ support ให้ได้โอเคงั้นก็ไม่น่ามีประเด็นนะครับ
ใช่
ฮัลโหลครับน้องได้ไอ้ scope ที่กำหนดมากับชุดเนี่ยครับ ไอ้ตัวที่เราจะวัดทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่แผงนะครับตอนหนึ่ง LoRa ที่เราออกแบบ
ประมาณ6ค่ะแต่ว่า10ก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่า
ต่อวงจรแบบไหน
ใช่ค่ะ
ครับ
เรากำหนดโจทย์ให้คือตอนนี้
เออ
ทางบริษัทกำหนด บริษัทกำหนดลูกค้ามาอย่างว่าเราจะต้องไปทำให้ใครอะไรเงี้ยเรากำหนดมาเป็นโจทย์ในโครงการให้ไหมให้
ส่วนมากจะเป็นกลุ่มโรงงานนะคะ
เข้าใจเข้าใจแบบเขาล็อกมาอย่างว่าเนี่ยจะให้ไปทำที่โรงงานนี้เพราะว่าหน้างานน้องมันจะปรับตามหน้างานทุกอันเลยอะแบบถ้าโรงงานนี้ต่อเป็นแบบขนานอ่ะก็ต้องทำอีกแบบหนึ่งเพื่อให้มันวัดแบบขนานได้ถ้าโรงงานนี้ต่อเป็นอนุกรมอ่ะก็ต้องทำอีกแบบหนึ่งถูกไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ตอนนี้หนูทดสอบกับที่โรงงานอยู่ค่ะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ fix ว่าเราจะไปที่โรงงานไหน
ออกไปว่าทำ prototype ที่บริษัท
ใช่ค่ะทำ prototype ที่บริษัท
ยังไม่ได้เอาไปใช้จริง
ใช
อ๋อ่ โอเค อาจจะต้องระบุให้ชัดเจนเลยดีกว่าพี่ว่าเราจะทำเหมือนแบบถ้าสมมติไอ้ที่เราทดลองเนี่ยเป็นต่อแบบขนานก็เขียนไปเลยว่าเนี่ยเรากำลังทำแบบวงจรที่เป็นขนาน
ตอนนี้ทำแบบอนุกรมอยู่ค่ะ
เออก็เขียนไปเลยนึกออกใช่ไหมให้มันชัดใช่ครับมันจะได้มีวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายปลายทางที่มันชัดเจนนะครับ
ได้ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็จำนวนโซลาร์เซลล์นี่คือวัดได้กี่แผงในวงจรอนุกรมนี้นะครับ6 ถึง 10อย่างเงี้ยที่เราบอกเมื่อกี้ระบุไปเลยให้ชัดเจนใช่ครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ
แล้วการแจ้งเตือนคือดูผ่าน dashboard อย่างเดียว
ใช่ค่ะตอนนี้
อ๋อ แล้วถ้ามันเสียก็ต้องมาดูที่ dashboard ก่อน
ไม่ค่ะคือมันจะมี ทางบริษัท ทางบริษัทจะมีฐานข้อมูลอยู่แล้วค่ะซึ่งทางบริษัทเราอ่ะจะรู้ของกลุ่มทุก ลูกค้าทุกคนอยู่แล้วค่ะว่าลูกค้าคนไหนมีปัญหาเพราะว่ามันจะเด้งมาทั้งสองทั้งโรงงานที่เราไปติดตั้งแล้วก็ของบริษัทเองด้วย คือมันแจ้งเตือนค่ะแต่ว่ามันไม่แจ้งเตือนว่ามันเป็นโซลาร์เซลล์ตัวที่หนึ่งนะหรือว่าตัวที่สองแบบเนี้ยค่ะคือมันมา
ใช่พี่ก็เลยถามว่าแล้วเราจะแจ้งเตือนผ่านทางไหนคำถามพี่นี่ไง ก็ระบบของเราอะมันจะแจ้งเตือนผ่านทางไหนล่ะคำถามพี่อะ
ใช่ใช่ผ่าน dashboard เขาบอกไม่ทันละ
ก็ถูกอย่างที่พี่พูดแล้วค่ะมันผ่านขั้นได้บอกแต่ว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอะค่ะ
คำถามพี่คืออ่ะของเขาอ่ะมันมีแจ้งเตือนมาอยู่แล้วพี่ถามว่าระบบของเราเนี่ยถ้ามันเกิดปัญหามันแจ้งเตือนทางไหน
เออเราจะไปเหมือนระบบของเราอะเข้าไป
มันเข้าไปช่วย คือ ปกติมันแจ้งเตือนค่ะแต่ว่ามันไม่สามารถระบุได้ว่า มันเป็นของ แผงโซล่าของตัวไหน คือมันมีแจ้งเตือนอยู่แล้วค่ะแต่ว่าของเราอ่ะเข้าไปช่วยให้รู้ว่ามันเป็นแผงตัวที่หนึ่งนะตัวที่สองนะให้
อืม
อ๋อพี่เข้าใจละคือเราไม่แจ้งเตือนแต่ประมาณว่าถ้าสมมติทางบริษัทอะมีการแจ้งเตือนมาละ
เช็คได้
พอแจ้งเตือนปุ๊บของเราคือมาดูที่จะบอกว่าอ๋อตอนเนี้ยมันพังที่แผงไหน
ใช่ค่ะ
โอเค เข้าใจละเข้าใจละเออเขียนอย่างนี้ให้ชัดเจนได้ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตัวเนี้ยครับมันคือสิ่งที่เราต้องการจะทำให้บริษัทโซล่าเนี่ยพัฒนาไปเป็นผลิตภัณฑ์ ใช่ไหมครับเพื่อว่าในอนาคตเขาอาจจะเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
service หนึ่งที่เขาสามารถไปเสนอให้กับลูกค้าของเขาได้
ใช่ค่ะเพราะว่าทางบริษัทรับออกแบบของการติดแผงโซล่าอยู่แล้วด้วย
สมมตินะครับถ้าเราจะไปสื่อสารเพื่อให้ลูกค้าของเขาสนใจเนี่ยเรา คิดว่าควรจะต้องพูดหรือว่าสื่อสารเรื่องอะไรบ้าง
เป็นการขายใช่ไหมคะ
อืม
ก็คงจะบอกว่าเออระบบของเราเนี่ยมันเป็นการพัฒนามาในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งในประเทศซึ่งมันไม่เหมือนกับของต่างประเทศที่เขาแจ้งเตือนถูกไหมคะ เพราะว่าในประเทศไทยยังไม่มีระบบนี้ค่ะ เพราะส่วนใหญ่ในประเทศไทยที่เอามาเนี่ยจะเอามาจากต่างประเทศ แต่ต่างประเทศ ระบบมันไม่ตอบโจทย์กับ สภาพแวดล้อมในประเทศไทยค่ะ ก็เลย อยากจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะ มันสามารถตรวจสอบได้ระยะไกลแล้วก็ แจ้งเตือนเอ้ยแจ้งเตือนเจาะจงได้เลยค่ะ
อืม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 
ครับ นอกจากจะเรื่องแจ้งเตือนแล้วก็เหมาะกับสภาพของประเทศเราเนาะผมคิดว่าปัญหาหนึ่งที่คุณพูดถึงตอนแรกอะคือการใช้ระยะเวลาแล้วก็งบประมาณในการตรวจสอบ ลงไปดูว่ามันเสียที่แผงไหนอะค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับถ้าคุณสามารถรวบรวมข้อมูลที่เป็นตัวเลขได้ว่าปกติแล้วถ้าในพื้นที่ขนาดประมาณเนี้ยแล้วมันต้องใช้งบประมาณหรือเวลาในการตรวจสอบอะมันต้องใช้เท่าไหร่แล้วถ้าระบบของคุณนะครับมันสามารถประหยัดเวลาหรือว่างบประมาณหรือว่าบุคลากรณตอนนั้นไปได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อืม
เราจะได้เอามาเทียบแล้วดูว่า ถ้าชุดเนี่ยฮะมันอาจจะมีอุปกรณ์เพิ่มและแพงกว่าชุดโซล่าแบบปกติประมาณนึงแต่ถ้ามันประหยัดตรงนั้นแล้วมันคุ้มกว่าในระยะยาวเนี่ย มันก็จะทำให้คนที่จะซื้อหรือว่ามาสนใจในอนาคตนะครับเห็นภาพมากขึ้นว่าตัว ชิ้นงานชิ้นเนี้ยมันมีประโยชน์กับเขามากกว่าในระยะยาวและคุ้มค่าที่จะลงทุนแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ครับ
โอเคมีกรรมการท่านอื่นอีกไหมครับ ไม่อ่า
ขอถามเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้ระบุว่าหนึ่งระบบที่น้องทำอ่ะมันคือ4 ถึง 6แผงใช่ไหมคะ
6 ถึง
6 ถึง
เต
10
10แผง
6 ถึง 6 ถึง 10
ใช่
อ๋อทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นโซลาร์ฟาร์มที่มันแบบ
จำนวนเยอะ
จำนวนเยอะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วตัวนี้ที่เราทำ prototype มาเราทำมาแค่ให้ถึง6ถึง10แผงค่ะ จริงๆเราสามารถพัฒนาให้มันเป็นขนาดใหญ่กว่านี้ให้แบบควบคุมได้100แผงก็ได้
อืม
อันนี้พวกเราก็คิดกันอยู่แล้ว
ลองดูตัวอย่างโรงงานเนาะที่มันมีไซส์ที่มันอาจจะมีไซส์ที่มันใหญ่มากๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็
ใช่ค่ะ
compare กับไอ้ตัว6 ถึง 10น่าจะขยายสเกลได้ขึ้นเยอะขึ้น
ใช่ค่ะที่ขนาดใหญ่กว่านี้ เพราะว่าตัวเล็กตัวที่ เราทำตัวเล็กตัวนี้มันราคาแค่3,000เองค่ะที่เราจะขาย
แต่พี่เสริมให้นะครับว่าถ้าเราเพิ่มจำนวนแผงอ่ะแต่อัตราการส่งข้อมูลมันส่ง100ตัวไม่ได้หรอก
อืม
LoRa มันส่งข้อมูลได้น้อยครับใช่เราต้องทดสอบตามตัวนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่หรืออาจจะแบบคือสิ่งที่เราต้องทำอ่ะคือเราต้องลองทดสอบก่อนด้วยว่าไอชุด LoRa ที่เป็น slave หนึ่งชุดอ่ะมันสามารถ รองรับจำนวนของโซลาร์เซลล์ได้กี่ตัวทั้งที่รับข้อมูลมาและตอนที่ส่งข้อมูลไปด้วยเพราะ LoRa ปัญหาคือมันส่งข้อมูลได้น้อย
ค่ะ
ใช่เคยลองทดสอบยัง
อันนี้ยังไม่เคยลอง
นั่นแหละต้องลองก่อนนะครับ
ค่ะ
LoRa ปัญหามันคือเรื่องนั้นนะครับ
ค่ะขอบ
ใช่เรื่องหลักๆของมันส่งข้อมูลได้น้อย เนี่ยโจทย์ยากของมันคือส่งข้อมูลได้น้อย LoRa ใช่มันก็จะผิดกับหลักการที่บอกเราจะเติมเป็น100กว่าตัวมันทำไม่ได้แล้วไงทีเนี้ย
อืม
ค่ะ
ครับ
เลือกอุปกรณ์ให้เหมาะสมเนาะ
ค่ะ
นั่นประมาณนั้นโอเคครับมีกรรมการท่านอื่นอีกไหมครับ
ขออีกนิดนึงครับตรงข้างล่างเนี่ยมันเป็นLoRa
อืม
ต่อ MCU ถูกปะก็คืออาจจะเป็นพวก ESP หรือ Node MCU ทีเนี้ย ตรง slave อะ ทำไมต้องเป็น MCU อีกตัวหนึ่งทำไมไม่เอา slave เป็น Raspberry เลย เออโทษ master ทำไม master ไม่เป็น Raspberry เลยทำไมต้องเป็น MCU อีกตัวหนึ่งมาเป็น master ทั้งที่ Raspberry มันก็เป็น master ได้เลย
อ๋อ
งงไหม
เดี๋ยวนะ อ๋อ master
ทำไมไม่เอา Raspberry ให้มันเป็นตัวแบบโมดูลหลักของ
เป็น
LoRa ไปเลยแล้วให้ตัวอื่นมันเข้ามาเชื่อมกับ Raspberry จะได้ไม่ต้องทำตัวนั้นเพิ่ม
โอเคค่ะเดี๋ยวจะกลับไปแก้ไขตรงนี้ด้วย
อ๋ออันนี้ถามเฉยๆไม่ได้บอกให้แก้ใช่ใช่เออ
อ่ะอ่ะ ค่ะ
ว่าหลักการมันเหมือนกับว่าเรามี master อีกตัวหนึ่งที่คอยรับจากทุก node มาปุ๊บแล้วไอ้ master ตัวนั้นก็ต้องส่งข้อมูลไปที่ Raspberry อีกซึ่งมันทำงานซ้ำซ้อนไงในระบบ
อืม
ทั้งที่ Raspberry เป็น master ได้เลยครับ เสริมถามเฉยๆนะไม่ได้บอกให้แก้ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับโอเคลองดูขั้นตอนเนาะว่ามันรวบขั้นตอนได้ไหมนะครับอย่างที่พี่เต้ว่าโอเคนะครับต่อไปขอบคุณทีมน้องมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ